แตะเพื่อหยุด วิธีทำมันเทศย่างเนยอร่อยเพลินแถมทำง่ายมากจนอยากพาไปแคมปิ้งด้วย ยี่สิบสี่มีคอควาย หกสิบสี่ เก้านาฬิกาสี่สิบนาที มันเทศเป็นพืชราคาไม่แรงแต่แสงหน้าด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ทั้งมีรสชาติหอมมันอันเป็นเอกลักษณ์ ทุกวันนี้เราจึงเห็นเครื่องดื่มและของหวานมากมายที่เพิ่มรสชาติของมันเข้าไปด้วย แถมมีสีสันให้เลือกหาตามท้องตลาดบ้านเราได้ไม่ยาก ทั้งมันเหลืองมันม่วงและมันส้มซึ่งสารให้สีในมันเทศที่เข้มข้นเหล่านี้ มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นสีส้มสีเหลืองประกอบด้วยคาโรทีนอยด์และบิโอฟลาโวนอยด์ช่วยต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยในการมองเห็นและบำรุงหัวใจแถมมันเทศยังมีวิตามินซีในปริมาณสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายอีกด้วย แต่ถึงแม้มันเทศจะมีคุณค่าทางอาหารสูงก็มักถูกปรุงแต่งให้อยู่ในเครื่องดื่มหรือของหวานหลายเมนู แต่การรับประทานเนื้อมันเทศแบบ original สัมผัสของมันเทศเต็มๆต้องเป็นเมนูนี้เลยค่ะมันเทศย่างเนยแถมบรรยากาศน่าพักร้อนแบบนี้บวกกับเทรนด์แคมปิ้งกำลังมาแรงชนิดที่ปักกางเตนอหน้าบ้านกันชิลๆย่างมันเผามันนี่ละเหมาะมากแถมทำง่ายสุดๆ วัตถุดิบมันเทศย่างเนย มันเทศ เนย ชนิดเค็ม ชีสแผ่น เกลือ แผ่นอลูมิเนียมสำหรับอาหาร วิธีทำมันเทศย่างเนย หนึ่ง ทำง่ายมากเพียงนำมันเทศจะเป็นมันสีไหนก็ได้ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อย สอง ผ่าครึ่งแล้วใช้มีดกรีดเนื้อตามทางยาวแล้วทาเนยลงไป ตามด้วยแผ่นชีสเพิ่มความหนุบอหนับ สาม จากนั้นประกบหัวมันแล้วห่อด้วยแผ่นอลูมิเนียมสำหรับอาหาร นำไปย่างบนเตาถ่าน สี่ กลับด้านจนเนื้อมันสุกดีโดยสังเกตจากคอวันที่ลอยออกมาจากมันที่ห่อไว้ กลิ่นเนยที่หอมหวนและมันนิ่มตัวเมื่อใช้ที่คีบบีบลงไป ห้า เมื่อสุกดีแล้วใช้มีดผ่าครึ่งตามแนวที่ประกบหัวมันไว้ หรือจะผ่าแบบใดก็ได้ตามถนัด หก เมื่อผ่าออกมาจะเห็นความหนุบอหนับจากเนยและชีสบนเนื้อมันเทศ จากนั้นให้โรยเกลือป่นเล็กน้อยกระตุ้นรสชาติ เสร็จแล้วตักเข้าปากโลดออก อย่าลืมเป่าให้เย็นก่อนนะเดี๋ยวปากพองหรือจะหั่นเป็นชิ้นๆใช้ส้อมจิ้มลิ้มรสแบบสวยๆก็เลิศ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รับประทานเนื้อมันเทศที่ไม่แห้งจนติดคอ แต่อร่อยเพลินจนหยุดไม่ได้เลยทีเดียว สี่สิบเจ็ด จาก แปดสิบหก อยู่ในรายชื่อ แปดสิบหก รายการ แชท แตะเพื่อ แตะ